ไปลามาไหว้ มารยาทไทยที่เป็นวัฒนธรรมการทักทายที่เป็นเอกลักษณ์เวลาพบปะกันหรือลาจากกัน อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ
ก็โอเคอะ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
จะไปไหนกันหรือครับนักศึกษา
กำลังจะไปห้องสมุดครับอาจารย์
อืม เชิญครับ
สวัสดีครับ
การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ การไหว้ครูอาจารย์ให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูกปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอีกมากมายให้เรียนรู้นะครับติดตามข่าวสารและร่วมแชร์วัฒนธรรมไทยในรูปแบบของคุณได้ที่ Facebook Fanpage คนไทยไลค์วัฒนธรรม
รักวัฒนธรรมไทย กดไลค์ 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 กระทรวงวัฒนธรรม